รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ 5 ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษากระทรวงศึกษาธิการ บริษัท K-Farm Coffee จำกัด ภูมิใจเสนอ K-Farm Market ต้นน้ำที่มีคุณภาพ กระบวนการผลิตที่มีประสิทธิภาพ จะนำไปสู่ปลายน้ำที่มีคุณค่า สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เป็นแฟนรายการ K-Farm Market ที่รักและเคารพทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยที่ททบ 5 แห่งนี้บ่าย 2 โมงครึ่งถึงบ่าย 3 โมงกับผมดร.สุประชัยศรีล่าเรารับชมพร้อมกัน 177 ประเทศทั่วโลกสาระดีๆททบ 5 ช่อง 5 หมายเลข 5 กับ K-Farm Market วันนี้ K-Farm Market ขอพาท่านผู้ชมไปชมเรื่องราวที่ครบวงจรของผลิตภัณฑ์จากวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีลำพูนนั่นคือเรื่องของบัวบกท่านคุ้นเคยแน่นอนกับการนำมาทานกับขนมจีนหรือนำมารับประทานกับอาหารชนิดอื่นๆแต่ที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีลำพูนนำบัวบกมาแปรรูปจากต้นน้ำกลางน้ำไปจนกระทั่งถึงปลายน้ำแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆมากมายเรามาดูเรื่องราวของบัวบกที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีลำพูนเชิญรับชมครับ
การปลูกใบบัวบก กับการขยายพันธุ์เนี่ยก็เริ่มต้นมาจากว่าใบบัวบกเนี่ยมีขึ้นตามท้องนาทั่วไปเป็นพืชพื้นบ้านที่สามารถมาขยายพันธุ์ได้ง่าย คนโบราณเขาก็เอาใบบัวบกเนี่ยมาต้มมาทำของหวานมาทำน้ำใบบัวบกทานก็น่าจะเป็นประโยชน์ ใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยีทางชีวภาพเข้ามาช่วยในเรื่องของการสกัดสาร แล้วก็เอาไปร่วมกับสาขาเทคโนโลยีชีวภาพการเกษตรของมหาลัยแม่โจ้แล้วก็ได้ผลิตภัณฑ์ออกมาครับ ผลิตภัณฑ์ก็มีหลากหลายนะครับ คุ้นชินกันอยู่กับเรื่องของน้ำใบบัวบก ผลิตภัณฑ์น้ำเซนทราโซดา แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ที่ขึ้นทะเบียนการค้าก็คือเซนทราเจลก็คือไอเจลนี่แหละครับที่ทาขอบตา แล้วก็ทาหน้าแล้วเป็นเซรั่มก็ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่โดดเด่นของเรา ในอนาคตเนี่ยครับการต่อยอดเป็น 2 ลักษณะ สร้างอาชีพให้กับเกษตรกรผู้ปลูกต้นบัวบกเนี่ยนะครับว่าขยายในท้องไร่ท้องนาหรือก็ปลูกพืชแซมก็ได้ หรือว่านำมาปลูกในโรงเรือนก็ได้ ก็ส่งเสริมเกษตรกร อีกอันหนึ่งก็คือการขยายผลเรื่องของผลิตภัณฑ์ ใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นประโยชน์ให้มากขึ้น แล้วก็เรื่องของการนำผลิตภัณฑ์นี้ออกไปจำหน่าย คงต้องหาตลาดแล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้คนให้รู้จักมากขึ้นนะครับว่าเราได้จดทะเบียนการค้าผ่าน การรับรองมาตรฐานจากอย.เรียบร้อยแล้ว 2-3 ปีที่ผ่านมาเราก็มีการพัฒนารูปแบบพัฒนาผลิตภัณฑ์เอาผลงานเนี่ยไปนำเสนอระดับภาคระดับชาติและระดับนานาชาติการประชุมวิชาการอกท.โครงการนี้ก็ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งโครงการฐานวิทย์ ระดับนานาชาติเนี่ยครับเราก็ได้รับรางวัลนี้มาเช่นเดียวกันเป็นความภาคภูมิใจของครูและของนักศึกษาที่คิดค้นเรื่องนี้ขึ้นมาถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของวิทยาลัยด้วยนะครับ
เรามีพืชอีกหลายชนิดที่สามารถนำมาเพาะขยายพันธุ์และแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆไม่เฉพาะบัวบกแต่เรายังมีอีกหลากหลายในแผ่นดินของเราเฉพาะกรณีของบัวบกเราสามารถเอามาเพาะเอามาขยายพันธุ์เป็นพืชเศรษฐกิจเพื่อรองรับการแปรรูปเป็นจำนวนมากได้อีกสักครู่ท่านจะได้รับชมสาระดีๆเหล่านี้แต่ช่วงนี้พบกับสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ครับ ที่สุดของกาแฟดี กาแฟอร่อยจากทั่วโลกมารวมกันที่นี่ ที่ร้านกาแฟสุดชิค K-Farm Coffee กูรูกาแฟเมืองไทย รสชาติกาแฟของคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
Every day is a good day. Think about coffee. K-Farm Coffee.
K-Farm Market
Soffy Gentle Hydrosol นวัตกรรมลดการสะสมของเชื้อไวรัส แบคทีเรีย โปรโตซัว และเชื้อราบนพื้นผิว เป็นสารแอลกอฮอล์ฟรี และมีผลงานวิจัยรองรับว่าสารไฮโดรซอล VKC เป็นสารไม่ติดไฟ ไม่มีสารตกค้าง และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม มีความอ่อนโยนกับทุกสภาพผิว Soffy Gentle Hydrosol ง่ายๆ ที่บ้านคุณ
K-Farm Market ผมอยู่ที่เขื่อนธาตุน้อยจังหวัดอุบลราชธานีเป็นเขื่อนสุดท้ายของลำน้ำชีต้นน้ำชีจากชัยภูมิปลายน้ำอยู่ที่อุบลราชธานีระยะทางยาวที่สุดของประเทศไทยครอบคลุมพื้นที่กว่า 50,000 ไร่สำคัญที่สุดของเขื่อนแห่งนี้คือการดูแลพี่น้องประชาชนขจัดปัญหาอุทกภัยบรรเทาความเดือดร้อนเรื่องราวของเขื่อนธาตุน้อยน่าสนใจมากนี่คือน้ำคือชีวิตที่กรมชลประทานทำให้กับบ้านเมืองของเรา
ปัญหาหลักของลุ่มน้ำชีนะคะเนื่องจากว่าเขื่อนธาตุน้อยเนี่ยอยู่ในเขตพื้นที่ตอนล่าง มักเกิดปัญหาอุทกภัยที่รุนแรง และสาเหตุของปัญหาส่วนใหญ่ก็คือการรับน้ำจากพื้นที่ตอนบนเป็นหลัก จึงทำให้พื้นที่ตรงนี้ส่วนใหญ่เนี่ยได้รับปัญหาอุทกภัยที่ยาวนาน ส่วนสำหรับเมื่อสิ้นสู่ฤดูฝนแล้วเนี่ยพอภาวะเข้าสู่ฤดูแล้ง ก็มักจะพบปัญหาเรื่อง ภัยแล้ง การขาดแคลนน้ำในส่วนของเขื่อนธาตุน้อยนะคะเมื่อมีการก่อสร้างเขื่อนเราจะมีการบริหารจัดการน้ำซึ่งแบ่งออกเป็นฤดูกาลนะคะก็คือฤดูฝนกับฤดูแล้งสำหรับฤดูฝนเนี่ยถ้าในช่วงปีไหนที่ฝนน้อยนะคะเราก็สามารถที่จะควบคุมบานเก็บกักน้ำไว้ได้แล้วก็ระบายน้ำส่วนเกินออกไปได้แต่ในช่วงสถานการณ์ที่อุทกภัยรุนแรงน้ำเกินปริมาณเก็บกักเราก็จะมีการปล่อยให้น้ำไหลแบบอิสระโดยการแขวนบานทุกบานเป็นประจำทุกปีค่ะโดยเน้นไปในเรื่องของการอุปโภคบริโภครักษาระบบนิเวศด้านท้ายน้ำจนไปถึงการใช้น้ำในเขตจังหวัดของอุบลราชธานีถ้ามีปริมาณน้ำต้นทุนที่เพียงพอก็สนับสนุนภาคการเกษตรได้ด้วยค่ะ
พื้นที่ลุ่มน้ำกว่า 50,000 ไร่แต่ละช่วงของลำน้ำชีกรมชลประทานดำเนินโครงการและก่อประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนเป็นจำนวนมากเขื่อนธาตุน้อยแห่งนี้ก็เช่นเดียวกันก่อนมีเขื่อนจะเป็นอย่างไรสร้างเขื่อนเสร็จแล้วพี่น้องได้ประโยชน์อย่างไรเรื่องราวเหล่านี้ต้องฟังจากพี่น้องผู้ได้รับประโยชน์ครับ
เมื่อก่อนนี้ในอดีต พอถึงฤดูแล้งช่วงฤดูหนาวประมาณปลายเดือนธันวา ไปถึงเมษาพฤษภาน้ำในแม่น้ำชีเกือบจะหมดเลยในแม่น้ำชีก็จะมีแต่หาดทรายหลังจากสร้างเขื่อนเสร็จวิถีชีวิตคนในชุมชนก็เริ่มมาปลูกข้าวนาปังและก็ผลผลิตที่ได้รับก็สูงจนเกษตรกรพึงพอใจขอบคุณทางกรมชลประทานที่มาสร้างความสะดวกสบายไม่ว่าจะเป็นการส่งน้ำไม่ว่าจะเป็นการมาทำถนนลาดยางมาทำไฟส่องแสงสว่างในเขตคลองชลประทานขอบคุณทางกรมชลประทานมากๆค่ะ
น้ำจากฟ้าหลายล้านหยดรวมกันเป็นแม่น้ำใหญ่หากปล่อยไปก็จะสร้างปัญหาอุทกภัยให้กับพี่น้องประชาชนและท้ายที่สุดก็ไหลทิ้งลงทะเลการบริหารจัดการน้ำโดยกรมชลประทาน คืองานเพื่อแผ่นดิน ในการแปรรูปผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร แน่นอนที่สุดต้องใช้ผลิตผลทางการเกษตรที่มีจำนวนมากพอถ้าไม่อย่างนั้นจะไม่สามารถสนองตอบต่อการตลาดซึ่งมีอยู่จำนวนมากโดยทั่วไปวันนี้ K-Farm Product ขอพาท่านผู้ชมมาชมกระบวนการในการเพาะการปลูกและการขยายพันธุ์บัวบก ซึ่งเป็นพืชหลักของรายการในวันนี้ เชิญรับชมครับ
บัวบกนะคะเป็นพืชที่มีลำต้นนะคะเป็นพืชล้มลุกลำต้นบนดินนะคะมีลำต้นเป็นลักษณะที่เป็นไหลนะคะเลื้อยไปตามผืนดินลักษณะไหลจะมีในส่วนของข้อและป้องความยาวประมาณ 10-15 เซนติเมตรแต่ละข้อและแต่ละป้องนั้นจะมีรากสามารถขยายพันธุ์หรือแทงลงไปในดินได้ส่วนใบจะมีลักษณะเป็นใบเดี่ยวแต่ออกกระจุกกันบริเวณที่เป็นของข้อนะคะหรือบริเวณลำต้นดอกจะเป็นดอกช่อคล้ายร่มแล้วก็มีเมล็ดสีน้ำตาลนะคะเป็นลักษณะแบนๆค่ะประโยชน์ของบัวบกนั้นอย่างที่ทราบกันมาว่า หลักๆจะเป็นเรื่องของการรักษาเรื่องของการช้ำในนะคะแต่จริงๆแล้วยังมีสรรพคุณในเรื่องของการบำรุงนะคะสมองบำรุงหัวใจบำรุงตับมีนะคะสารสำคัญที่นะคะช่วยในเรื่องของนะคะทางเวชสำอางและเป็นพืชพื้นบ้านและเป็นพืชสมุนไพรนะคะที่ใช้รักษาโรคมาเป็นระยะเวลาที่ยาวนานจุดเริ่มต้นของโครงการปลูกบัวบกและขยายพันธุ์ของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีลำพูนนั้นแผนกวิชาพืชศาสตร์เป็นต้นน้ำในเรื่องของกระบวนการปลูกและการขยายพันธุ์นะคะเรานำในส่วนของเทคโนโลยีเรื่องของการปลูกเรื่องของการขยายพันธุ์มาใช้เพื่อเพิ่มปริมาณและก็เรื่องของสารเคมีต่างๆที่จะเกิดขึ้นและเอาไปใช้ไปทางในเรื่องของการทำเวชสำอางหรือการแปรรูปจึงมีที่มานะคะในเรื่องของการปลูกนะคะเรื่องของการขยายพันธุ์การปลูกบัวบกและการขยายพันธุ์นั้นนะคะถ้าเป็นเกษตรกรเขาจะปลูกในแปลงปลูกและใช้เมล็ดในเรื่องของการขยายพันธุ์ร่องปลูกก็จะใช้กว้าง3 เมตรยาวแล้วแต่พื้นที่นะคะโดยใช้เมล็ดนะคะคือเราจะมีการเพาะประมาณ 10-15 วันให้ขึ้นเป็นต้นอ่อนจากนั้นนะคะเราก็จะย้ายปลูกลงในแปลงวิธีที่2ในเรื่องของนะคะเราจะใช้ไหลที่บริเวณข้อจะมีรากออกตัดแล้วนำมาปลูกนะคะในแปลงได้ซึ่งการใช้ไหลนี้ก็จะให้ผลผลิตได้เร็วกว่าในเรื่องของการใช้ต้นที่เกิดจากเมล็ดพันธุ์เทคนิคการปลูกบัวบกนะคะการเตรียมดินสำคัญที่สุดนะคะไม่ว่าจะปลูกพืชชนิดไหนๆการเตรียมดินนั้นนะคะเราจะต้องใส่นะคะอินทรีย์วัตถุเน้นนะคะในเรื่องของดินให้ร่วนซุยบัวบกก็สามารถเจริญเติบโตและให้ผลผลิตได้ดีนะคะเทคนิคต่อไปในเรื่องของการปักชำนะคะเราจะเน้นในเรื่องของการใช้ไหลที่มีขนาดประมาณ 10-15 เซนที่มีรากออกบริเวณข้อจะให้ผลผลิตได้เร็วกว่าในส่วนของต้นพันธุ์ค่ะการเตรียมพันธุ์นั้นนะคะ วิธีแรกก็คือการเพาะเมล็ดนำเมล็ดนะคะมาเพาะในกระบะรอจน 10-15 วันเป็นต้นนะคะมี2วิธีนะคะคือจะย้ายปลูกลงในแปลงในระยะเวลาที่ 10-15 วันเลยก็ได้หรือจะเอามารวมกันเป็นกอแล้วก็ทำปลูกการปลูกในแปลงก็จะสามารถทำให้ผลผลิตได้เร็วขึ้นและก็เพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะการปลูกบัวบกของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีลำพูนนั้นเราทำอยู่2รูปแบบ1ก็คือการปลูกในวัสดุปลูกเป็นการปลูกพืชแบบไร้ดินถ้าเราปลูกลงในดินจะมีในเรื่องของเชื้อโรคและก็แมลงต่างๆกระทบต่อผลผลิตของบัวบกเราก็เลยทำการทดลองในเรื่องของวัสดุปลูกและได้วัสดุปลูกที่เหมาะสมสำหรับการปลูกบัวบกก็จะมีขี้เถ้าแกบมูลไก่กาบมะพร้าวสับและขุยมะพร้าวอัตราส่วน1:1:1 แล้วบรรจุลงในภาชนะปลูกแล้วก็ตัดชำในส่วนของไหลของบัวบกวิธีที่2นะคะเรามีในเรื่องของเทคโนโลยีการผลิตพืชไร้ดินเราก็เลยคิดว่าเราจะปลูกในระบบรางไฮโดรโปนิกเราก็ได้ทำการคือตัดไหลเอามาใส่ในฟองน้ำแล้วลงในระบบรางซึ่งมีปรับค่าปุ๋ย EC อยู่ที่ 1.2 ถึง 1.6 ถ้าเราปลูกนะคะในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ใหญ่การดูแลรักษาคือการใส่ปุ๋ยเกษตรกรเขาจะใช้ปุ๋ย 16 20 0 นะคะอัตรา 30 กิโลกรัมต่อไร่นะคะหว่านให้ทั่วหลังจากปลูกแล้ว 15-20 วันใส่ปุ๋ยครั้งที่1แล้วเราจะใส่ปุ๋ยครั้งที่2ก็คือ 1600 อัตรา 50 กิโลกรัมต่อไร่ ซึ่งจะเร่งในเรื่องของใบ จะทำให้เกิดจำนวนใบเพิ่มมากขึ้น ใบที่มีสีเขียวและขนาดใหญ่แล้วก็ครั้งที่ 3 เราจะใส่ปุ๋ยสูตรเสมอๆคือ 15 15 15 30 กิโลกรัมต่อไร่ เพื่อเร่งในเรื่องของต้นนะคะ แล้วก็ใบไปพร้อมกัน และสามารถทำให้ผลผลิตของบัวบกนะคะ ออกได้ตลอดทั้งปี ส่วนของวิทยาลัยของเรานั้นนะคะ เราจะใช้ปุ๋ยอัตราส่วนเดียวกันนะคะ แต่เราจะใส่แค่ 1 ช้อนชาต่อกระถางขนาด 10 นิ้ว ส่วนในระบบรางนั้นนะคะ เราก็ดูแลรักษาโดยปรับค่า EC หรือค่าในเรื่องของการนำปุ๋ยไปใช้อยู่ที่ 1.2 ถึง 1.6 การให้น้ำในระบบสปริงเกอร์ก็จะให้ประมาณ 15-20 นาทีต่อครั้ง หรือใช้สายยางรดนะคะ ให้ทั่ววันละ 2 ครั้งคือเช้าและเย็นค่ะ การเก็บเกี่ยวนั้นนะคะ ถ้าเป็นเราปลูกในแปลง เราจะใช้มีดตัดกำแล้วก็ตัดนะคะ แล้วก็มัดนำไปทำความสะอาดแล้วก็จัดส่ง แต่ของเรานั้นจะใช้กรรไกรเลือกตัดใบเฉพาะลักษณะที่สมบูรณ์นะคะปราศจากโรคและแมลงสีเขียวเข้ม เนื่องจากเราปลูกในระบบเป็นไร้ดินและไฮโดร เราจะตัดจะส่งให้ไปในเรื่องของการทำผลิตภัณฑ์เลย ส่วนในเรื่องของการล้างทำความสะอาดก็จะเป็นในส่วนของการแปรรูป แต่ถ้าจำหน่ายนั้นจะต้องทำความสะอาดล้างนะคะ และสะเด็ดน้ำแล้วก็จัดส่งค่ะ เทคโนโลยีที่นำมาใช้กับการบัวบกก็คือในเรื่องของการเตรียมวัสดุปลูก บัวบกชอบในเรื่องของไนโตรเจน เป็นผักที่เน้นใบ เราจะหาวัสดุปลูกที่มีในส่วนของไนโตรเจนสูง เราก็เลือกมูลไก่นะคะ มาเป็นวัตถุตั้งต้นในเรื่องของการปลูกการดูแลรักษาในส่วนของบัวบกค่ะ ความภูมิใจของเรานั้นนะคะ ในส่วนของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีลำพูนของเราได้รับนะคะ ในเรื่องของการจดทะเบียนเป็นเวชสำอางในเรื่องของครีม เป็นเรื่องของผลิตภัณฑ์ ในเรื่องของเวชสำอาง และก็เรื่องของการแปรรูป เรื่องของบัฟเฟิลเรื่องของน้ำโซดานะคะ แล้วก็ในเรื่องของผลิตภัณฑ์อื่น ๆ ที่จะเกิดขึ้น ซึ่งเราเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ผลิตภัณฑ์พวกนี้นะคะ มีความปลอดภัยต่อผู้บริโภค สามารถเป็นอาชีพให้กับเด็กนักเรียนนักศึกษานะคะ สามารถนำไปต่อยอดและพัฒนานะคะ เป็นอาชีพของตัวเองได้ค่ะ
บัวบก หากนำไปจำหน่ายเป็นใบสดจะได้ราคาหนึ่ง แต่ถ้าเราแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ จะเพิ่มมูลค่าได้แน่นอน เท่านั้นยังไม่พอยังสามารถส่งไปจำหน่ายได้ทุกที่ทั่วโลก ส่วนกระบวนการจะเป็นอย่างไร รับชมในช่วง Product Champion พักพบกับสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ครับ Air Queen Nano Fiber Filter Mask ผลิตภัณฑ์มาตรฐาน FDA ของสหรัฐอเมริกาเพื่อสุขภาพของคุณและสังคมของเรา ตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทยโดย Mr. King โทร 0814520001 K-Farm Market
ไหนดูสิเป้าหมายที่แกว่าเด็ดน่ะ
ที่นี่เลยครับ มีแค่กล้องวงจรปิด ระบบสแกนใบหน้าสแกนลายนิ้วมือเครื่องเอ็กซเรย์ผ่านไปได้ทุกอย่างก็เป็นของเราแล้วครับลูกพี่
ไอ้บ้า นี่มันอุปกรณ์จาก HIP ทั้งนั้น ไป เปลี่ยนเป้าหมาย
ที่ไหนมี HIP ที่นั่นขโมยไม่กล้า ไม่เชื่อก็ลองดู ระบบรักษาความปลอดภัยต้อง HIP โทร 0978078888 หรือคลิก www.hip.co.th
K-Farm Market ผมอยู่กับยายขาวพิมพ์ผักครับเกษตรกรโน่นลั่งใหญ่มวง30อุบลราชธานีครับขยันขนาดแล้วจากหน้าปลูกข้าวโพดหลังหน้าครับไอ้ขาวปีนี้ปลูกข้าวโพดหลายปานไหน
15 ไร่ครับ
ต้นทุนหลายปานไหน
ค่าเม็ดข้าวโพด10,000 บาทครับ
10,000เมล็ด
ครับ
ปุ๋ย
ค่าปุ๋ย 16,000 บาทครับ
ค่าไถ
ค่าไถ 10,000 บาท
งานเก็บเกี่ยวอีกหลายปานไหน
ก็ 10,000 บาทครับ
10,000 บาท 10,000 บาทแล้วถ้าขายต่อกิโลแบบปีว่าหันได้หลายปานไหน
กิโลหนึ่ง8 บาทครับ
กิโลหนึ่ง8 บาท15 ไร่สิได้หลายปานไหน
ข้าวโพดย่างบ่ได้14 ตันครับ
14 ตัน 14 ตันผมคืนไปไว้สิได้ไร่ละประมาณ10,000
ครับผม
ถ้าไร่ละประมาณ10,000หักต้นทุนออก5,000เหลือประมาณ5,000
ครับ
นี่คือความขยันของคนมวง30ครับใหญ่ขาวพิมพ์ผักตัวอย่างปลูกข้าวโพดหลังหน้ากำไรไร่ละ 5,000 บาทครับที่อยู่ในมือผมถ้าบอกว่าเป็นยาวิเศษก็คงจะไม่เกินเลยนักเพราะนอกจากจะแก้ช้ำในแล้วยังบำรุงตับบำรุงไตบำรุงสมองทานสดเราคุ้นเคย แต่ถ้าแปรรูปเป็นอย่างอื่นอันนี้ยิ่งวิเศษเพราะสามารถเก็บรักษาและจำหน่ายได้ทั่วโลกเรามาดูว่าที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีลำพูนจะนำใบบัวบกไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อะไรไม่บอกแต่จะพาท่านชมเชิญรับชมครับ
สวัสดีค่ะ สัปดาห์นี้มู่จะพาท่านผู้ชมมาพบกับ Product Champion ค่ะ Product Champion ในวันนี้ของเราอร่อยอร่อยค่ะ เป็นบัฟเฟิล ที่ทำมาจากบัวบกค่ะ อาจารย์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยากให้อาจารย์พูดถึงที่มาที่ไปในการที่คิดที่เอาบัวบกเนี่ยมาทำเป็นขนมเบเกอรี่บัฟเฟิลเนี่ยค่ะ
นักเรียนเนี่ยตอนนี้เป็นวัยรุ่นเขาก็จะชอบดูหนังดูซีรีส์เกาหลี
ค่ะ
ซึ่งซีรีส์เกาหลีนะก็จะมีในเรื่องของขนมอยู่
ค่ะ
แต่เขาไม่รู้จักว่าอันนี้คืออะไรพอรูปมาให้ดูอ๋อ มันก็คือวัฟเฟิลเราก็บอกเด็กไปแต่ทีนี้วัฟเฟิลเด็กก็ไม่รู้จักเพราะเด็กอยู่บนดอยอะนะคะขนมไทยถ้าเทียบกับวัฟเฟิลก็คือขนมรังผึ้ง เด็กก็เริ่มอ๋อละก็เลยสอนขั้นตอนปฏิบัติเนี้ยค่ะทั้งทักษะทฤษฎีให้เด็กๆร่วมกันคิดร่วมกันทำจนได้มาเป็นวัฟเฟิลบัวบก
ทำไมอาจารย์ถึงเลือกบัวบกมาใส่ในขนมเบเกอรี่
บัวบกนี่แก้ช้ำในนะคะและอีกอย่างหนึ่งช่วยในการผสานความ บอบช้ำของบริเวณผิวเงี้ยค่ะขนมเนี่ยเป็นขนมที่เด็กๆชอบทานเราก็เลยนำมาทำเป็นวัฟเฟิลบัวบกค่ะ
ที่นี่นอกจากจะทำเป็นขนมวัฟเฟิลแล้วยังเอาบัวบกมาแปรรูปเป็นอะไรบ้างคะ
ตอนนี้นะคะก็จะเป็นในเรื่องของวอฟเฟิลบัวบกแล้วก็บัวบกอิตาเลียนโซดาทานคู่กัน
ค่ะ สาธิตให้มู่ดูหน่อยนะคะว่าวิธีการทำบัฟเฟิลเนี่ยทำยังไงบ้าง
ได้ค่ะ
อาจารย์คะวิธีทำบัฟเฟิลให้อร่อยสูตรของที่นี่นี่มีส่วนผสมอะไรบ้างคะ
อันที่หนึ่งนะคะก็เป็นแป้งมิกสำเร็จรูปแล้วก็ไข่ไก่นะคะ
ค่ะ
ผงบัวบกเกลือป่นนะคะน้ำตาลทรายขาวเนยละลาย
ค่ะ อืม
นมสด
ค่ะ
น้ำสะอาดค่ะ
นี่ผงแปรรูปนี่ก็เราทำขึ้นมาเอง
ใช่ค่ะเป็นผงบัวบกค่ะ
ขั้นตอนทำผงบัวบกยังไงตากให้แห้งก่อนเลยคะลูก
ค่ะค่ะก็คือตากให้แห้งด้วยเตา อบลมร้อนนะคะแล้วก็มาปั่นด้วยขบวนการแบบพื้นบ้านให้เด็กๆได้ดูถึงจะเอาเว็บอัพเวลขึ้นไปที่จะเป็นผง
อืม อืม
ค่ะ
อันนี้แสดงว่าไม่มีขายตามท้องตลาด
ไม่มีค่ะมีที่นี่ที่เดียวค่ะค่ะ
อ๋อมีที่เดียวงั้นถ้าอยากจะทำบัฟเฟิลบัวบกก็ต้องสั่งซื้อที่นี่ที่เดียวเลยอาจารย์คะเริ่มต้นวิธีทำยังไงคะ
ค่ะ หนึ่งเลยนะคะ
ค่ะ
จะต้องวอร์มเครื่องเปิดเครื่องรอก่อนถ้าเครื่องไม่ร้อนเวลาเราใส่ขนมไปเงี้ยค่ะขนมจะไม่ฟูไม่น่ารับประทานนะคะอันที่สองนะคะตวงส่วนผสมทั้งหมดตามอัตราส่วนนะคะแล้วก็นำเนยไปละลายหลังจากนั้นนำส่วนผสมแป้งไข่บัวบก
ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ เกลือ
เกลือป่นน้ำตาลทราย
น้ำตาลทรายค่ะ
ค่ะนมแล้วก็น้ำเทส่วนผสมคนให้เข้ากันผสมเลยค่ะ
ค่ะ อ๋อใส่ผสมลงไป
แป้งมิกสำเร็จรูปค่ะ ใส่คนเลยค่ะ
นี่ไข่ไก่ธรรมดาไข่ไก่
ไข่ไก่ค่ะเบอร์ 2ธรรมดานี่ค่ะ
ค่ะสองลูกอันนี้ต้องตีขนาดไหนคะต้องมือตีหรือต้องใช้เครื่องตีได้
<laughs> ใช้มือค่ะจะได้ออกแรงค่ะ
มือตีก็ได้นะมือตี อืม
<laughs> ใส่นมค่ะ
ใส่นม เสร็จแล้วก็ใส่น้ำนะคะ
ใส่น้ำค่ะ
ใส่น้ำแล้วก็คน
แล้วก็คน คนให้ละลายให้เนียนก่อนนะคะ
ค่ะ
เติมนะคะทีนี้เติมใบบัวบก
ค่ะ พอส่วนผสมเข้ากันเรียบร้อยแล้วก็ใส่เกลือ
ใส่เกลือค่ะ
ค่ะ
ค่ะน้ำตาลทรายนะคะ
ค่ะแล้วสุดท้ายเป็น
สุดท้ายเราจะใส่เนยค่ะ
เนย
เนยละลายนะคะถ้าใส่เนยเป็นก้อนไปเวลาเราคนผสมจะไม่ละเอียดค่ะจะไม่เนียนนะคะ
ค่ะ ค่ะ ทำยังไงต่อคะตีให้เข้ากัน
ก็ตีให้เข้ากันนะคะแล้วก็พักแป้งประมาณ10นาทีค่ะ
ค่ะ ค่ะพักแป้งไว้10นาทีค่ะ
ค่ะ
เราหมักแป้งไว้ครบ10นาทีแล้วนะคะ
10 นาทีแล้วนะคะเราก็จะเทลงที่หยอดแป้งนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เทเลยนะคะ
อันนี้เทที่หยอดแป้งแล้วก็เอามาใส่ในแม่พิมพ์นะคะ ทาเนย
ทาเลยค่ะ
โอเคแล้วก็เสร็จแล้วเราก็เอา
ค่ะ
แป้ง
โอเค อีกนิดนึงค่ะ อีกนิดนึง
ก็ให้มันปิดตัวแม่พิมพ์ไปนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
กำลังปิดตัวแม่พิมพ์พอดีออกมันจะได้สวยพอดีค่ะหลังจากเทเสร็จแล้วจนทั่วแม่พิมพ์นะคะแล้วก็ปิดฝาได้เลยค่ะ
อ๋อค่ะ ปิดฝาค่ะค่ะ อันนี้เราแค่ลำดับที่สอง
ใช้ไฟระดับปานกลางนะคะสองค่อนข้างที่จะอ่อนซะด้วยซ้ำค่ะประมาณกี่นาทีคะอาจารย์
ค่ะ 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 ประมาณ2-3 นาทีค่ะแป๊บเดียว
อ๋อ อันนี้สุกแล้วนะคะแป้งขึ้นฟูน่ากินมากเลยอันนี้เราก็ตักออกมา
ค่ะร้อนหน่อยนะคะ
ค่ะนิดหน่อยค่ะ
ค่ะ แล้วก็พักให้เย็นค่ะ
ค่ะ หลังจากได้บัฟเฟิลที่หน้าตาสวยงามแบบนี้แล้วเราอาจจะทานควบคู่กับน้ำผึ้งอาจจะตกแต่ง หน้าด้วยวิปครีมนะคะตกแต่งด้วยใบบัวบก พร้อมเสิร์ฟค่ะอาจจะทานควบคู่กับน้ำผึ้งแล้วแต่ท่านผู้ชมชอบเลยนะคะจะทานควบคู่กับผลไม้สดหรือผลไม้อบแห้ง
นี่คือเรื่องราวของบัวบกอย่างครบวงจร ที่รายการ K-Farm Market นำมาฝากท่านผู้ชมในวันนี้ เรายังคงมีพืชสมุนไพรอีกมากมาย ที่สามารถนำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์คล้ายๆกับกรณีของบัวบก รายการ K-Farm Market พร้อมนำเสนอสิ่งเหล่านี้สู่ท่านผู้ชม ถ้าท่านสนใจผลิตภัณฑ์รายการติดตามผ่าน QR Code หรือติดต่อผ่านเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ด้านล่างนี้ วันนี้ K-Farm Market ลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ศุกร์หน้าบ่าย 2 โมงถึงบ่าย 2 โมงครึ่ง กับผมดร.สุภชัยศรีล่า วันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ K-Farm ขอขอบคุณลวดเชื่อมยาวาต้า HIP Global จำกัด ปุ๋ยอินทรีย์ทับทิมทองผลิตโดยปุ๋ยอินทรีย์แม่โจ้การเกษตรโทรศัพท์ 0819665572 เอเชียทิกสุขภัณฑ์เพื่อความสุขสำหรับคุณโทร 020534588 ID Line 0656218686 อัลเฟกนวัตกรรมเพื่อการเลี้ยงโคเนื้อและโคนมโทร 0830891818 BK Acne คู่หูสู้สิว BK เป็นผู้นำนวัตกรรมเพื่อสร้างความมั่นใจอย่างไร้ขีดจำกัดสำหรับคนเป็นสิวผิวแพ้ง่ายให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น BK Acne วางจำหน่ายที่ 7-Eleven และร้านค้าทั่วไป ท่านสามารถติดตามเราผ่านช่องทางเพจดร.สุภชัยศรีล่าได้ทุกช่วงเวลาวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ศุกร์หน้าเวลาเดียวกันนี้สวัสดีครับ K-Farm Market